สวัสดีครับกับผมนายชยันต์ ศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมให้ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปฐ.และข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านกชช2ค ประจำปีพุทธศักราช 2564 ที่เป็นจริง กับอาสาสมัครจัดเก็บข้อมูลซึ่งจะลงพื้นที่ไปยังครัวเรือนของท่าน ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงกันยายนนี้
ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ.เป็นข้อมูลในระดับครัวเรือนที่แสดงถึงสถานะความจำเป็นของคนในครัวเรือนในด้านต่างๆ เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตที่ได้กำหนดมาตรฐานขั้นต่ำเอาไว้ว่า คนควรมีคุณภาพชีวิตในเรื่องนั้นๆ เป็นอย่างไรในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ประโยชน์ของข้อมูลจปฐ.คือ 1. ประชาชนจะได้ทราบข้อมูลสถานการณ์คุณภาพชีวิตของตนเองและครัวเรือน และสามารถปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้ด้วยตนเอง เช่น การดูแลรักษาสุขภาพอนามัย ความเป็นอยู่ และความปลอดภัยของสมาชิกครัวเรือน อีกทั้งประชาชนสามารถเข้าถึง และได้รับสวัสดิการด้านต่างๆจากรัฐ โดยเฉพาะการช่วยเหลือสนับสนุนจากภาครัฐอย่างทันท่วงที เมื่อได้รับผลกระทบจากสาธารณภัยหรือภัยพิบัติ เพราะได้ให้ข้อมูลของตนเองไว้กับทางภาครัฐ 2. ชุมชน โดยคณะกรรมการหมู่บ้าน องค์กร หรือกลุ่มภายในชุมชน จะได้ทราบและมีข้อมูลสถานการณ์คุณภาพชีวิต อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อจะนำไปใช้ในการวางแผน กำหนดกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านหรือชุมชน และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน 3. องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือภาครัฐที่เกี่ยวข้อง จะได้ทราบและมีข้อมูลสถานการณ์คุณภาพชีวิตของประชาชน ครัวเรือน ชุมชน ตำบล อำเภอ จังหวัด ตลอดจนภาพรวมในระดับประเทศ เพื่อนำไปใช้กำหนดนโยบายวางแผนการปฏิบัติการ กำหนดกิจกรรม และเพื่อแก้ปัญหาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน 4. ภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน หรือสถาบันที่เกี่ยวข้อง สามารถเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ตามสภาพปัญหาได้อย่างทั่วถึง ทุกพื้นที่ ทั้งในกรณีปกติและกรณีเร่งด่วน 5. ภาคเอกชนสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการตัดสินใจ และการวางแผนธุรกิจ ซึ่งจะมีส่วนสนับสนุน ส่งเสริม การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนอีกทางหนึ่ง ข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้าน กชช2ค หมายถึง ข้อมูลระดับหมู่บ้านที่แสดงสภาพทั่วไปของหมู่บ้าน สภาพพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ระดับการศึกษา การมีส่วนร่วม และความเข้มแข็งของชุมชน สุขภาพและอนามัย สภาพแรงงาน และยาเสพติด ซึ่งดำเนินการจัดเก็บทุกหมู่บ้านในเขตชนบทเป็นประจำทุก 2 ปี ทำให้ทราบว่าประชาชนในหมู่บ้านต่างๆ มีคุณภาพชีวิต และสภาพความเป็นอยู่ในด้านต่างๆ เป็นอย่างไร แต่ละหมู่บ้านมีปัญหาเรื่องใดบ้าง ที่ควรได้รับการแก้ไข นอกจากนี้ยังสามารถจัดระดับการพัฒนาของหมู่บ้านได้เป็น 3 ระดับคือ 1. หมู่บ้านเร่งรัดพัฒนาอันดับ 1 หรือล้าหลัง 2. หมู่บ้านเร่งรัดพัฒนาอันดับ 2 หรือปานกลาง 3. หมู่บ้านเร่งรัดพัฒนาอันดับ 3 หรือก้าวหน้า
ขอเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดได้ให้ข้อมูลกับอาสาสมัครผู้จัดเก็บข้อมูลจปฐนะคะ
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมให้ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐ.ประจำปี 2564 ที่เป็นจริงกับอาสาสมัครจัดเก็บข้อมูล ซึ่งจะลงพื้นที่ไปยังครัวเรือนของท่านในห้วงเดือนกันยายนนี้ เพื่อนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นในทุกระดับ ร่วมพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมให้ข้อมูลจปฐ.ที่เป็นจริงนะครับ ดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 จัดเก็บข้อมูลโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย